สวัสดีเพื่อนชาว StepGeek ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ StepGeek Best Choice นะคะ แล้วนี่คือมือถือที่น่าซื้อในเดือนเมษายนจะมีอะไรน่าสนใจบ้าง ถ้าทุกคนพร้อมกันแล้ว intro มา สำหรับในเดือนเมษายนนี้นะคะก็ต้องบอกว่าหลายๆแบรนด์เนี่ยงัดกลยุทธ์ไม้เด็ดออกมาต่อสู้กันอย่างดุเดือดมากๆเลย เราไปเริ่มจากที่แบรนด์ Xiaomi ก่อนนะคะ Xiaomi นั้นได้ปล่อย Redmi Note 10 Series ออกมาทั้ง 2 รุ่นไม่ว่าจะเป็นตัวของ Redmi Note 10 แล้วก็ Redmi Note 10 Pro นั่นเอง ทั้ง 2 ตัวนี้เนี่ยมันน่าสนใจอย่างไรเราจะเล่าให้ฟัง เริ่มจากการใส่จอแบบ OLED เข้ามาก่อน โดยราคาที่เริ่มต้นเนี่ยเพียงแค่ 4,999 บาท ซึ่งมันไม่มีใครกล้าทำถึงจะมีคนกล้าทำก็ไม่มีใครกล้าใส่สเปคขนาดนี้เช่นกันดังนั้นนี่เป็นครั้งแรกที่ตระกูลของ Redmi เนี่ยมีจอ OLED ในราคาที่ถูกมากขนาดนี้ และน่าทำให้มันน่าสนใจสุดๆจริงๆ CPU นั้นก็มาพร้อมกับ Snapdragon 678 นะคะ กล้องหลังเนี่ยก็ให้ความละเอียดสูงสุดถึง 48 ล้าน จอเนี่ยก็ Full HD ด้วยบางแบรนด์แพงกว่านี้เนี่ย จอ LCD ไม่พอเป็น HD Plus อีกต่างหาก นี่เป็นจอ OLED เป็น Full HD แบตเตอรี่ก็มี 5,000 มิลลิแอมป์แล้วกล้องเนี่ยสวยขนาดไหนคุณผู้ชมไปดูในไลฟ์ที่ Step Geek ทำเอาไว้ได้ นอกจากนั้นตัวชาร์จเร็วก็ยังให้มาถึง 33 วัตต์อีกต่างหากอะไรมันจะขนาดนี้ นั่นหมายความว่าตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวที่ราคาคุ้มค่าที่สุด แม้ว่าอาจจะยังมีคอมเมนต์โผล่มาใน Step Geek บ้างว่าโอเคมันก็อาจจะตามราคาให้ได้อาจจะไม่ได้เร็วมากสักเท่าไหร่นะดูก็ต้องบอกว่าหลายๆครั้งมือถือที่สเปคคุ้มค่า อาจจะมีการคาดหวังที่มากเกินไปดังนั้นเราบอกว่าด้วยราคา 4,999 บาท แม้ว่ามันอาจจะไม่ได้เร็วปื๊ดปาดกระชากใจมากขนาดนั้น แต่สเปคที่ให้มาตอนนี้ก็ถือว่าดีที่สุดในตลาดแล้วเช่นกัน เริ่มต้นที่ราคา 4,999 บาท รอมนั้นให้มาถึง 64 กิกและแรมนั้นให้มาถึง 4 กิกเลยทีเดียว ในขณะที่ตัว 128 กิกแรม 6 นั้นให้ราคามาที่ 5,999 บาท และเป็นไปไม่ได้เลยว่าที่รุ่นนี้จะหลุดจาก StepGeek Best Choice ประจำเดือนเมษายนไปได้ มาต่อกับเพื่อนข้างเคียงเขาที่ออกมาคู่กันเลยนะคะ Redmi Note 10 Pro ตัวนี้ความน่าสนใจก็คือว่าตัว CPU เนี่ยก็เป็นตัวของ Snapdragon 730 นะคะ ส่วนกล้องเนี่ย 108 ล้านพิกเซล ซึ่งกล้อง 108 ล้านพิกเซลนี่ชาวบ้านชาวเมืองนี่สมัยซัมซุงใส่มานี่พี่แกขายไป 3-4 หมื่นเข้าไปนั่น อันนี้เนี่ยเปิดราคามา 8,499 บาท สวัสดีใครขายแพงนี่ดูก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่เอาเป็นว่ากล้องเนี่ยเป็นเซ็นเซอร์ตัวที่แบบอยู่ในตัวซัมซุงเลย เพราะ 108 ล้านเนี่ยคือเซ็นเซอร์จะเป็นของทางด้านซัมซุงนะคะ ตัวจอเนี่ยขนาด 6.67 นิ้ว แล้วก็เป็น Full HD Plus ซึ่งใส่จอแบบ OLED มาด้วยอีกต่างหาก แบตเตอรี่ก็ให้มาถึง 5,000 มิลลิแอมป์คุณผู้ชมลองนึกภาพตาม จอ OLED กล้อง 108 ล้านพิกเซล CPU Snapdragon 730 แบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์รองรับชาร์จเร็วที่ 33 วัตต์ และหน่วยความจำภายในเนี่ยให้มาเป็น UFS 2.2 ต่างหาก อะไรมันจะขนาดนี้ก็ไม่รู้ นอกจากนั้นนะคะ Xiaomi เนี่ยดูเหมือนว่าจะจริงจังในเรื่องของการทำในเรื่องของจอภาพมากขึ้น ไม่ได้เพียงแต่ใส่จอ OLED มาเท่านั้น แต่จอ OLED ของเขาเนี่ยยังรองรับตัวของ HDR10 และยังมีระบบ Touch Sampling Rate สูงถึง 240 Hz เทียบเท่ากับระดับท็อปได้สบาย แต่พี่เขาเปิดราคา 8,499 บาท ในรุ่น ROM 128 กิกแรม 6 ถ้าเกิดอยากจะได้แรม 8 คุณเพิ่มตังค์อีกนิดนึงเป็น 8,999 บาท แล้วคุณจะบอกว่ามันจะหลุดจาก StepGeek Best Choice ก็คงจะเป็นไปไม่ได้ แม้ว่าหลายคนจะมองว่า MIUI อาจจะมีบั๊กบ้างในบางส่วนในช่วงเวลานี้ แต่นดุดมองว่ามันดีที่สุดแล้วในช่วงเวลานี้เช่นกันสำหรับงบประมาณราคานี้นะ ไปต่อกันที่แบรนด์ที่ 2 เลยช่วงนี้มาแรงเช่นกัน แบรนด์ที่ 2 นะคะก็จะเป็นตัวที่เริ่มเปิดตัวมาแล้วก็ดูมีกระแสหวือหวาใช้ได้เลยสำหรับ Poco X3 Pro นะคะ ตัวนี้เปิดราคาถูกมากๆเลย โดยราคาของ Poco X3 Pro นะคะ ถ้าใครว่าดูนดุดทันในช่วงไลฟ์เนี่ยจะมีช่วง Shopee ใช่ไหมคะ ตัวนี้จะราคาอยู่แค่ 6,999 แต่ว่าราคาปกติเขาเนี่ยคือ 7999 นะคะสำหรับตัวนี้เนี่ยด้วยราคา 7,999 จุดเด่นทั้งหมดเนี่ยไปอยู่ที่ CPU เลยค่ะ Snapdragon 860 ซึ่งตัวนี้เนี่ยความเร็วจะใกล้ๆกันนะคะกับ 855 กับ 865 มันอยู่กึ่งกลางแล้วกัน เป็นการผสานกันระหว่าง GPU แล้วก็ CPU ของทั้ง 2 อย่างเนี่ยรวมกันวางตรงกลางพอดีนะคะ ส่วนแบตเตอรี่เนี่ยให้มาเยอะมาก 5,160 มิลลิแอมกล้องหลังเองเนี่ยก็ให้มาถึง 48 ล้านนะคะ กล้องหน้า 20 ล้าน ตัวนี้เนี่ยจอจะเป็น IPS LCD นะคะ มี Touch Sampling Rate เนี่ยที่ 240 Hz แล้วก็มี Refresh Rate เนี่ยที่ 120 Hz สำหรับการเล่นตัวนี้เนี่ยนดุดแนะนำให้ฟังคร่าวๆก็แล้วกันว่านดุดว่าตัวนี้ตัวจอภาพเนี่ยสีสันกลางๆนะคะ แล้วก็ความเร็วเครื่องเนี่ยถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างดีมาก ใครที่ต้องการจะเล่นเกมราคา 7,999 บาท คุณสตาร์ท ROM 128 แรม 6 เลย ตัวนี้ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดีมากๆ กล้องอยู่ในเกณฑ์กลางๆ แต่นดุดลองถ่ายเล่นแล้วนะ มันทำมาดีเลย ตัวนี้เนี่ยเมื่อเปรียบเทียบกับ Redmi Note 10 นิดหน่อยละกันนะคะ ก็จะเห็นว่าตัว Redmi Note 10 นั้นจะเน้นไปทางกล้องที่มากกว่า แต่ว่าตัวนี้เนี่ย CPU จะจัดมาให้หนักกว่าเยอะเลย อ่ะ ก็ลองเลือกดูตามที่ชอบได้เลยนะจ๊ะสำหรับรุ่นอีกรุ่นหนึ่งที่เปิดตัวออกมาใกล้กันเลยนะคะ คือ Poco F3 นะคะ ตัวนี้เปิดตัวที่ราคา 10,000 กับอีก 999 บาทนะคะ แต่ถ้าใครได้ราคาพิเศษเนี่ยจะรู้ว่ามันเริ่มต้นที่เพียงแค่ 9,999 บาทเท่านั้น ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่หนุดชอบมาก เพราะว่าตัวสัมผัสในการถือดีมากนะคะ ตัวจอเป็นจอแบบ OLED สวยมาก ความละเอียดเนี่ยเป็นแบบ Full HD Plus นะคะ CPU นะคะเลือกใช้ Snapdragon 870 5G นะคะ กล้องหลังเนี่ย 48 ล้านพิกเซล มี Ultra Wide มี Macro มาให้ กล้องหน้าเนี่ยมีความละเอียดอยู่ที่ 20 ล้านพิกเซล แบตเตอรี่เนี่ยอยู่ที่ 4,520 มิลลิแอมนะคะ นอกจากตัวนี้จะจอสวยแล้วเนี่ย ตัว Touch Sampling Rate ตัวนี้เนี่ยพุ่งไปถึง 360 Hz เลยนะคะ ซึ่งถือว่าสูงมาก ตัวอื่นที่พูดมาเนี่ย 240 Hz ก็ว่าอยู่ในระดับท็อปแล้ว แต่ว่าตัวนี้ในระดับที่ท็อปกว่านะคะ 360 Hz นะคะ แล้วก็ refresh rate เนี่ยอยู่ที่ 120 Hz เช่นกันนะคะนะตัวนี้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจ แล้วก็หน่วยความจำภายในเนี่ยยังยัด UFS 3.1 มาให้กับเราอีกต่างหากนะคะดังนั้นเราจะเห็นได้ว่าตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่ดีไซน์สวยงาม บางเบา แล้วก็สเปคดีมากๆ ที่สำคัญจอมันสวยมากจริงๆนดุดเนี่ยเคยหยิบมาในไลฟ์นะหยิบผิดมาแล้วก็แบบเฮ้ยมันสวยจังเลยอ่ะแล้วก็แบบทำไมมันสวยขนาดนี้ตอนแรกนึกว่าเป็น X3 Pro ปรากฏว่าหยิบผิดนะคะก็เลยบอกว่าโอ้ตัว F3 นี่ถือว่า ดีมากจริงๆนะคะต้องให้เขาไปจริงๆเนาะไปต่อกันที่แบรนด์ Oppo บ้างนะครับผู้ชม Oppo นี่ออกตัว flagship มารุ่นหนึ่งคือ Oppo Find X3 Pro ซึ่งรุ่นนี้เนี่ยนดุจบอกเลยว่านดุจให้แบบ 10 เต็ม 10 เลยจริงๆ คือมันถ้าไม่นับหน้าตาที่ทุกคนไปแซวกันว่ามันเหมือนกับ iPhone นะเราอยากจะบอกว่าประสิทธิภาพของมันเนี่ยสูงมาก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกล้องถ่ายภาพที่ดีมากๆจริงๆนะคะ งานวิดีโอก็แบบดีเลิศมากๆ มีโหมด Pro Video ถ่ายไฟล์แบบ Log ได้นะคะสามารถ grading สีได้ หรือว่าจะเป็นการทนน้ำทนฝุ่นที่ใส่มา CPU ก็ระดับท็อปและจอในระดับ 10 บิต หรือว่า 1,000 ล้านสีที่ทุกคนบอกว่ามันเป็นแค่การโฆษณาทางการตลาด แต่จะบอกว่า 1,000 ล้านสีเนี่ยระดุดเนี่ยนั่งเทียบกับคุณเมย์แล้วนะคะ นั่งดูด้วยกันเนี่ย คือจะบอกว่ามันดำแล้วมันดำลงไปอีก มันลึกลงไปอีก เฉดสีมันลึกลงไปอีกนะคะดังนั้นจอเนี่ยก็อยู่ระดับท็อปจริงๆ แต่ว่าราคาเนี่ยรอบนี้เปิดมาไม่โหดอย่างที่คิดนะคะ Find X3 Pro นั้นเปิดราคามาที่ 33,990 บาท ซึ่งตัวเก่านะคะตัว X2 Pro เนี่ยคุณผู้ชมจำได้หรือเปล่า ราคานี้ไปถึง 40,000 เลยนะ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยเริ่มต้นแค่ 33,990 บาทเท่านั้น แล้วถ้าเกิดว่าใครแบบรอซื้อตามโปรโมชั่นตามออนไลน์ หรือว่าไปตามหน้าร้านมีของแถมพิเศษอะไรเงี้ย เฮ้ยถือว่ารอบนี้เปิดราคามาดี Snapdragon 888 ยังไงก็แรงที่สุดของทางฝั่ง Android อยู่แล้ว กล้องนะคะ 50 ล้านพิกเซล ทั้ง Ultra Wide และเลนส์หลักใช้เซ็นเซอร์แบบเดียวกันตัวเดียวกันเพื่อให้สีใกล้เคียงที่สุด จากการทดสอบเนี่ยมันก็ไม่เหมือนสัก 100%หรอก แต่ก็ถือว่าค่อนข้างใกล้เคียงมากแล้วนะคะ แบตเตอรี่เนี่ย 4,500 มิลลิแอมแล้วก็ตัวนี้รองรับชาร์จเร็วแบบ 65 วัตต์ด้วยนะคะ แล้วก็รองรับการชาร์จไร้สายอีกด้วย ส่วนรายละเอียดลึกๆเนี่ยก็อยากจะให้คุณผู้ชมนั้นไปดูกันใน StepGeek นะคะ ก็ทำเอาไว้ให้เรียบร้อยแล้ว รับรองว่าตัวนี้ใครอยากได้ flagship ดีๆสักตัวหนึ่งเนี่ยจะไม่ผิดหวังแน่นอน ถ้าคุณไม่ติดเรื่องหน้าตาของมันนะ ต่อมาข้ามมาที่ฝั่งเกาหลีบ้างนะคะ รอบนี้เนี่ยเหมือนกินยาผิดเลยก็ว่าได้นะคะ หลังจากที่ซัมซุงนั้นปล่อยตัว Samsung A52 กับ 72 มานะคะ แต่ว่านดุจเนี่ยจะเลือกตัว A52 5G มาให้กับคุณผู้ชมเท่านั้นนะคะสำหรับตัว Samsung Galaxy A52 5G นะคะ ตัวนี้เนี่ยความน่าสนใจคือเริ่มต้นจาก CPU เนี่ยเป็น Qualcomm Snapdragon 750G นะคะ กล้องหลังเนี่ย 64 ล้าน ตัวจอภาพเนี่ย 6.5 นิ้วนะคะ แล้วก็ความละเอียดเนี่ยเป็น Full HD Plus แต่ที่โดดเด่นจริงๆ คือหน้าตามัน รอบนี้เนี่ย Samsung เนี่ยไปชูจุดเด่นสีฟ้า แล้วก็สีม่วงนะคะ คือมันแบบว่าโดดเด่นมากๆ แล้วการออกแบบเนี่ยดูเหมือนว่าคนจะรักมันมากๆ รอบนี้ตัว A52 5G นะคะ แล้วก็ตัว 4G ด้วยเนี่ยจะใช้ material หรือว่าวัสดุเนี่ยแบบด้าน ซึ่งมันทำให้แบบมันไม่มีทางจับรอยนิ้วมือได้เลย 100%นะคะ มันยอดเยี่ยมมากๆ และมันสวยมากๆ ที่สำคัญที่ทุกคนบอกว่ากินยาผิดคือเขาใส่ฟีเจอร์ในระดับตัวท็อปมามากมายนะคะ มันจะเป็นกล้องภาพนิ่ง หรือกล้องวิดีโอเองก็ตามแต่เนี่ย คือใส่มาแบบแน่นมากๆ กล้องหน้าก็ให้ความละเอียดสูงสุดมาถึง 32 ล้านพิกเซล ชาร์จเร็วเนี่ยให้มาที่ 25 วัตต์ แต่ที่เป็นไม้ตายเลยคือการทนน้ำทนฝุ่นในระดับ IP67 นะคะ 1 เมตรนาน 30 นาที อันนี้แหละที่ทำให้ความรู้สึกเนี่ยเหมือนกำลังใช้ flagship อยู่ในมือของเราในราคาเป็นแค่หมื่นกลางๆเท่านั้นนะคะ จริงๆไม่ถึงหมื่นกลางด้วย13,499 ซึ่งคุณผู้ชมก็ทราบอยู่แล้วว่าถ้าเราซื้อตามที่ต่างๆเดี๋ยวนี้ราคามันลงได้อีก บางที่ซื้อเงินสดก็ลงได้อีกนะคะ รอบนี้ซัมซุงทำการบ้านมาดีมากๆสำหรับ A52 รุ่น 5G รุ่นนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าน่าสนใจมากๆ ส่วน A72 เนี่ยนดุดว่ามันยังขาดขาดเกินๆสำหรับนดุดไม่ได้มองว่ามันดูโดดเด่นมากสักเท่าไหร่ถามว่ามันเป็นมือถือที่ดีไหมมันเป็นมือถือที่ดี เพราะว่ามันก็จะใช้คุณสมบัติเดียวกัน คือทนน้ำทนฝุ่นจอใหญ่นะคะ แต่ว่า CPU ของมันเนี่ยก็ไม่ได้แรงเท่าไหร่ ดังนั้นก็เลยมองว่ามันอาจจะไม่ค่อยตอบโจทย์สำหรับคนเล่น gaming สักเท่าไหร่ แต่เขาก็อยากจะขาย 4G มันก็เลยใส่ 750G ไม่ได้นะคะ ดังนั้นใครที่อยากจะได้ 750G ก็ลงมาเล่นจอเล็กลงนิดนึงละกันเนาะมาที่ A52 5G รับรองเชื่อนดุดไม่ผิดหวังเพราะรุ่นนี้นดุดให้ไป 10 เต็ม 10 เลยนะ มาต่อกันที่รุ่นเล็กนิดนึงนะคะสำหรับ A32 นะ A32 เนี่ยนดุดชอบตรงดีไซน์เขาดีไซน์เนี่ยคือกินขาดมาก มันจะมีรุ่น 4G กับ 5G ใช่ไหมคะ2รุ่นนี้เนี่ยถ้าจะเล่นรุ่น 5G นะนดุดแนะนำเลยว่าคุณกระโดดข้ามไปนะคะไปเล่น A52 5G เลยดีกว่า มันคุ้มค่ากว่าเยอะนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณแบบมีงบแค่ประมาณ 7-8,000 บาท ตรงนี้เนี่ยตัว A32 ตัวนี้จะเข้ามาเติมช่องว่างตรงนั้น ดีไซน์สวยมาก แบตเตอรี่ 5,000 กล้อง 64 ล้าน แล้วก็ CPU เนี่ยเลือกใช้ MediaTek Helio G80 นะคะ Android เนี่ยก็มาเป็นเวอร์ชัน11 จอเป็น Super AMOLED อยู่แล้วนะคะสำหรับ Samsung แล้วก็แบตเตอรี่เนี่ยให้มาที่ 5,000 มิลลิแอมซึ่งเยอะกว่าตัว A52 5G แต่ G80 มันก็จะช้ากว่านั่นเอง ROM แรมเนี่ยให้มา 128 กิกแรม 8 อันนี้ก็เหมือนกินยาผิด ปกติ Samsung เนี่ยบอกได้เลยนะคะว่ายังไงก็สตาร์ท 128 6แต่วันนี้ Samsung ก็อาจจะมีการปรับตัวมากขึ้นนะคะ ก็เป็น 128 8 ดังนั้นนดุดเลือกมาให้แล้วก็เป็น A32 กับ A52 5G นะคะ ทั้ง 2 รุ่นนี้ของ Samsung ที่น่าซื้อ มาปิดท้ายกันที่ 2 ตัวนะคะ ที่กำลังจะเปิดตัวอันนี้ก็น่าติดตามแต่ว่ายังไม่แนะนำแล้วกันเพราะยังไม่ได้รีวิวนะคะ ก็คือมี Realme 8 นะคะ ที่ดึงคุณอ้ำพัชรภาชัยเชื้อเนี่ยมาเป็นพรีเซนเตอร์แบบอย่างยิ่งใหญ่และเป็นกระแสอลังการงานสร้างมากๆเลยทีเดียวในโลกอินเทอร์เน็ตตอนนี้เลยว่า Realme เนี่ยก็ไปดึงพรีเซนเตอร์ระดับตัวแม่มาอีกแล้วนะคะหลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยก็ดึงคุณใหม่ดาวิกามาเนี่ยเรียกว่าเรียกแฟนคลับได้เยอะและสร้าง brand awareness หรือการรับรู้ของแบรนด์ได้อย่างมหาศาล รอบนี้การดึงคุณอ้ำมาได้เนี่ยจะทำให้ Realme เป็นที่รู้จักกันเยอะมากๆเลยทีเดียว ยังไงก็มารอดูกันต่อไปเนาะว่า Realme 8 5G ที่จะเปิดตัวแล้วเนี่ยในวันที่ 21 เมษายนนี้เนี่ยจะมีสเปคละเอียดขนาดไหนมีฟีเจอร์อะไรได้บ้าง StepGeek รีวิวเหมือนเดิมนะจ๊ะ อีกรุ่นหนึ่งที่กำลังจะเปิดตัวในประเทศไทยอย่างเป็นทางการนะคะก็คือ Oppo A94 ตัวนี้เนี่ยจะเป็นซีรีส์ A ที่ใส่จอแบบ OLED มานะคะเป็นจอ OLED แบบ 16 ล้านสี Full HD Plus ซึ่งในดุดเนี่ยมีโอกาสได้สัมผัสตัวจริงเล็กๆ น้อยๆแล้วบอกได้เลยว่ายังคงเน้นความบางเฉียบและสวยงามนะคะตัวนี้ราคานะคะหลุดมาในอินเทอร์เน็ตเรียบร้อยแล้วนะคะ 9,499 บาท CPU เนี่ยเป็น MediaTek Helio P95 นะคะกล้องหลัง 48 ล้าน แบตเตอรี่ 4,310 แล้วก็ตัวจอเนี่ยความละเอียดอยู่ที่ Full HD Plus นะคะ 6.43 นิ้ว ก็คงจะเป็นมือถือเชิงไลฟ์สไตล์เน้นถ่ายรูปจอสวยแล้วก็เครื่องบางนะคะรุ่นหนึ่งชาร์จเร็วตัวนี้ก็ยังมีมาให้นะคะเป็นชาร์จเร็วแบบ 30 วัตต์นั่นเองทางด้านของ MediaTek จะเป็นตัวของ ชาร์จเร็วของ MediaTek นะคะ จะไม่ใช่ VOOC นั่นเอง และทั้งหมดนี้คือ StepGeek Best Choice นะคะ หรือว่ามือถือที่น่าซื้อและน่าสนใจในเดือนเมษายน แล้วคุณผู้ชมล่ะ จะไปซื้อตามนดุดรุ่นไหนบ้าง คอมเมนต์บอกนดุดข้างล่างได้เลยนะจ๊ะ รอบที่แล้วเนี่ยทำออกไปคนชอบเยอะมากๆ ถ้ารอบนี้คุณชอบ ฝากกดไลค์และกดแชร์ให้กับ Step Geek ด้วย ให้เพื่อนๆที่กำลังจะซื้อมือถือใหม่ได้รับรู้นะคะว่ามีมือถืออะไรใหม่ๆในตอนนี้บ้าง เจอกันใหม่เทปหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีนะคะ อย่าลืมกดติดตามด้วยล่ะ บ๊ายบาย